สำหรับกรณีที่พลเอกประยุทธ์นะครับ จะไปเปิดตัวผู้สมัครนะครับ รวมไทยสร้างชาติที่พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์จะต้องตอบคำถามให้ได้เลย ว่าตกลงแล้วเนี่ยในกรณีของสว.อุปกิต ซึ่งมีข้อสงสัยนะครับว่าเกี่ยวข้องกับ การค้ายาเสพติดนะครับ เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน ตกลงแล้วเนี่ยตัวท่านในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของตำรวจ ท่านจะดำเนินการจัดการเรื่องนี้อย่างไร ท่านไม่เคยมีคำตอบอะไรให้กับสังคม แล้วที่ผ่านมานะครับ ท่านก็ใช้แต่ความเงียบ ใช้แต่วิธีการนะครับ ไม่ตอบคำถามแล้วหวังว่าเรื่องเหล่านี้มันจะเงียบออกไป ซึ่ง ผลประโยชน์ของการปกป้องแบบนี้ประชาชนเขาสงสัยครับ ว่าตกลงแล้วมันเกี่ยวข้องกับการที่สว.อุปกิตนะครับ เป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ซึ่งวันนี้เป็นที่ทำการของพรรครวมไทยสร้างชาติหรือไม่ นั่นจึงเป็นเหตุผลใช่หรือไม่ ที่พลเอกประยุทธ์เลือกที่จะเงียบ เพราะผลประโยชน์มันทับซ้อน ผลประโยชน์มันขัดกัน ทำให้ตัวท่านไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างที่ควรจะเป็น ผมหวังว่าตัวท่านนะครับ ตอนที่เปิดตัวผู้สมัครจะตอบคำถามนี้กับประชาชนให้สิ้นสงสัย และอย่างไรก็ตามครับ ตัวผมเองนะครับ หลังจากนี้ภายใน พรุ่งนี้นะครับ ผมเองจะมีการยื่นหนังสือนะครับ ไปที่ตร.เพื่อให้มีการตรวจสอบนะครับ ถึงคดีนี้ต่อไป ไอ้สิ่งต่างๆที่ผมได้พูดเอาไว้ในสภา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทุนจีนสีเทา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสว.อุปกิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความเชื่อมโยงต่างๆนะครับ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับบรรดาทรัพย์สินของ ตัวสว.อุปกิตที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการได้มานะครับ ซึ่งเป็นผลประโยชน์ที่ได้มาจากการขายยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ยนะครับ และอาจจะลามไปถึงที่ทำการของพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ผมจะมีการยื่นต่อไปเพื่อให้มีการตรวจสอบ เพื่อให้มีการดำเนินการตามกฎหมาย ผมหวังว่าพลเอกประยุทธ์นะครับ จะไม่ใช้อำนาจของตัวเองในช่วงเวลาสุดท้ายแบบนี้ ในการทำให้คดีมันเชื่องช้า ทำให้คดีไม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วเราจะได้ทำให้กระบวนการยุติธรรมนะครับ มันเป็นกระบวนการยุติธรรม ที่แท้จริงนะครับ